โอเคค่ะ วันนี้นะคะแองจี้ก็จะมาสอนเต้นเพลงเมาหนักไปหน่อย เพราะว่าคลิปที่แล้วแองจี้ลงเต้นไปแล้วมีหลายคนอยากให้หนูมาสอนเต้นเพลงนี้นะ ได้เลยงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเต้นกันเลย แต่ถ้าหนูสอนผิดพลาดตรงไหนต้องขอโทษก่อนนะคะ มาท่าแรกนะคะ เรื่องเอวกันก่อนนะคะ ให้เลือกได้เลยใครถนัดแบบไหนเอาแบบนั้น ส่วนตัวแองจี้ถนัดควงเอวนะคะ ควงเอวก็คือทำแบบนี้ ใครถนัดร่อนเอวเอาร่อนเอวก็ได้นะคะมาเพลงนี้เราจะใช้ทั้งหมด 4 ท่านะคะ เราจะทำช้าๆ 2 ครั้ง แล้วก็เร็ว 2 ครั้งนะเดี๋ยวเรามาทำช้าๆก่อนนะ อย่างแรกมือนะคะ ให้ทำ bye bye แล้วก็ทำนิ้วโป้งลงแบบนี้ และหลังจากนั้นก็ควงช้าๆ เราจะทำแบบนี้ 2 รอบ อันนี้คือแบบช้านะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย bye bye เอานิ้วจิ้มลง ควงช้าๆ bye bye เอานิ้วจิ้มลงและควงช้าๆ และหลังจากนั้นท่าที่ 3 จะเป็น bye bye เอานิ้วจิ้มลงแต่เราจะควงเอวให้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือ bye bye เอานิ้วจิ้มลง ควงเอวเร็วขึ้น และรอบสุดท้ายรอบที่ 4 คือ เอานิ้วจิ้มลงอย่างเดียว แล้วก็ควงเอวเร็วๆเดี๋ยวเราจะเอา4ท่านี้มารวมกันนะ bye bye เอานิ้วจิ้มลงควงเอวช้าๆ bye bye เอานิ้วจิ้มลงควงเอวช้าๆท่าที่ 3 bye bye เอานิ้วจิ้มลงควงเอวเร็วๆแต่จริงๆตรงนี้ต้องต่อกันนะพอท่าที่ 4 ก็เอานิ้วจิ้มลงควงเอวเหมือนเดิม ให้เร็วนะ แค่นี้เลย